สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับเช้าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่นะคะ หัวข้อที่ว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นยังไงได้บ้างนะ เอาง่ายๆเลยนะ เพราะว่าวันนี้ก็นึกหัวข้ออะไรไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยเช็คความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกของคุณ แล้วก็สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น อัปเดตสถานการณ์กันไปนะคะอ่ะเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่สามสำรับนี้นะคะ เริ่มที่สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ก่อนว่าเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ค่ะ คนที่ดูประจำอ่ะก็จะติดตามอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอยากฟังเอ่ออัปเดตแนวโน้มอะไรอย่างนี้เนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็เอาตามนั้นนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลย ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแม่หมอกระต่ายปิดรับดูดวงส่วนตัวยังไม่มีกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องทักมานะคะ ขออนุญาตเปิดสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ ความรักความสัมพันธ์นี้สถานการณ์เป็นกันยังเป็นยังไงกันได้บ้าง โอ้ เป็นสถานการณ์ของความรักของเนื้อคู่ soulmate นะคะ คู่ในวันนี้เนี่ย คุณและเขานะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ soulmate กันนะคะ หรือการโคจรกลับมาเจอกันระหว่างเนื้อคู่ soulmate นะคะ มี soul connection soul tie นะคะ มี healing heart นะคะ มีการปกป้องหัวใจรักษาแผลใจเยียวยาหัวใจนะคะ จากความสัมพันธ์เดิมๆ หรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่ มันทำให้ใจสลายอ่ะ อืม ต้องการการพูดคุยรอข้อความรอ message นะคะ เป็นสถานการณ์ของเนื้อคู่ หรือคุณสงสัยว่าเป็นเนื้อคู่ หรือมีอะไรบางอย่างที่มัน intense มากๆในความสัมพันธ์นะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่านะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง อยากรู้ความรู้สึกของเขานะคะ แล้วเรามาดูความรู้ เอ่อ สัตว์ พลังงาน พลังงานคุณแล้วก็พลังงานเขาว่าเป็นยังไงกันได้บ้างนะคะ สถานการณ์คือมีเนื้อคู่ที่ใจสลายกันไป แล้วก็รอวันที่จะได้กลับมา reunion reconcile กลับมาเจอกัน กลับมาพบกัน กลับมาคุยกันนะคะ หรือรอข้อความหรือรอ message อยู่ก็ได้ ดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ตัวคุณเป็นยังไงได้บ้าง ใช่ตัวคุณไหมในคลิปวันนี้ ตัวคุณเป็นยังไงได้บ้างคะ คุณมีพลังงานของ Eight of Swords นะคะ พลังงานของ Queen of Cups นะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุลมธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของ The Hierophant นะคะ มีความ เอ่อ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ เอ่อ มีศีลมีธรรมอะ เป็นคนที่ยึดมั่นในธรรมเนียมปฏิบัติอย่างนี้ก็ได้ เป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนน้อม ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหวกับความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ก็ยืนหยัดด้วยความจริงนะคะ หรือข้อตกลง หรือมีการตกลงอะไรบางอย่าง ข้อสรุปอะไรบางอย่างนะคะ มีม่านประเพณี มีการแต่งงานนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง มีหรือคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่แต่งงานแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ Queen of Cup ต้องการโอกาสนะคะ หรือว่ากำลังเดินเข้าหาโอกาสอยู่ในช่วงนี้นะคะ Knight of Pentacles เนี่ย ไพ่เหรียญนะคะ อืม ตัวคุณเป็นยังไงได้อีก ขออนุญาตเปิดพลังงานค่ะ The Devil นะคะ เป็นพลังงานของ โอ้โห ช่วงนี้อ่ะ ทำบุญได้ทำนะคะ ไพ่ขึ้นมามีทั้งไพ่พระ มีทั้งเจ้ากรรมนายเวร ช่วงนี้ทำบุญได้ไปทำนะคะ มีน้ำจิตน้ำใจ เอ่อ จะบริจาค ให้ทาน ให้โอกาสกับใครก็ทำนะคะ เพราะช่วงนี้มีพลังงานของ เอ่อ เจ้ากรรมนายเวร มีพลังงานของไพ่พระนะคะ อืม แต่พระก็คุ้มครองแหละ แต่ว่าความโลภ ความหลง ความโกรธ มันจะเข้ามาแทนที่ด้วย มันตามมาทุกอย่างเลยใน ในชีวิตของคุณในตอนนี้เนี่ย มันมีทั้งหลายๆรูปแบบเข้ามาในพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าทำบุญนะคะ อุทิศบุญ อุทิศส่วนกุศล นะคะ กรวดน้ำ หรือทำบุญ ด้วย เอ่อ เครื่องดื่มน้ำนะคะ น้ำบริสุทธิ์ก็ได้นะ จริงๆอ่ะ เออ มันมีลักษณะของการแนะนำการให้โอกาสนะคะ การให้น้ำบริสุทธิ์หยิบยื่นให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่เขาหิวโหย เขาก็หายมา ก็ถือว่าได้บุญมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หรือไพ่อยากจะแนะนำให้คุณนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น ด้วยคำพูด วาจาบริสุทธิ์ วาจาที่มีน้ำใจ อืม อย่างนั้นก็ได้ อ่ะ คราวนี้ ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้างในช่วงนี้ ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ คนที่คุณมาถามถึง คนที่คน คนที่คุณคิดว่าเป็นเนื้อคู่ นะคะ คุณรู้สึกแปลกๆกับเขา คนที่มีประเด็น ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง โอ้โห คนคนนี้แหละ ต้องการ บอกตรงๆนะ ต้องการให้คุณอุทิศบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ เพราะดูแล้วเขาเนี่ย เครียด นอนไม่หลับ พักผ่อนน้อย ป่วย บาดเจ็บ เศร้า เสียใจนะคะ มีหลายๆอย่างเข้ามา ลายล้อมเขาอยู่นะคะเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่าง การอยู่บนโลกใบนี้มันทำให้เขาพิจารณาว่าตัวเขาคือใครบนโลกใบนี้นะ เป็นไพ่ออกแนวแบบ ตั้งคำถามกับตัวเองอะ ว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ สังคมที่เขาเป็นอยู่ มันเหมาะกับเขาไหม ใช่จริงๆหรือเปล่า ภาพที่เขาแสดงออกไปมันใครได้ประโยชน์ที่สุด อืม เขารู้สึกว่าตัวเขาโดดเดี่ยวนะคะ มันเหมือนกับเขาทำอะไรเนี่ย เขาต้องทำมันด้วยตัวเอง หรือเขาเก็บเงียบอะไรบางอย่างกับตัวเอง มีไพ่ของความเป็นเด็ก Page of Cups โหยหาในความรู้สึกที่มัน friendly เป็นความรู้สึกใครสักคนที่จริงใจกับเขาจริงๆ อืม ตัวเขาเวลาที่อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่อยู่กับตัวเองเนี่ยตัวเขาจะถอดทุกอย่างออกไป จริงๆ เด็กน้อยคนนี้คือพ่อมดนะคะ เขาถอดหมวกเอาไว้ ถอดเสื้อคลุม ถอดไม้เท้าวิเศษ แต่ enjoy กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ สิ่งที่เป็นตัวเองจริงๆอ่ะ คนคนนี้พูดง่ายๆ เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตนให้กับโลกใบนี้ได้เห็น ต่อหน้าคนอื่นเนี่ย เขาเป็นพ่อมดแม่หมอเป็นคนเก่ง เป็นคนมีของ แต่เวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย เขาค่อนข้าง insecure นะคะ เขาก็จะแสดงออกความเป็นตัวเอง เวลาที่เขาอยู่กับตัวเองคนเดียว เพราะฉะนั้นคนนี้ดูแล้วอ่านยาก ถ้าคุณมองว่าตอนนี้เขาภายนอกหรือโลกโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ย เขาดูดีนะ เขาใช้ชีวิตได้ดีค่ะ แม่หมอไม่เห็นรู้สึกว่าเขาจะ เอ่อ เดือดร้อนอะไรเลย แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆ คนคนนี้มีความไม่มั่นอกมั่นใจ ไม่แน่ใจ insecure อะไรบางอย่างนะคะ อืม มีความเป็นเด็กอยู่นะ แล้วก็ลึกๆเขาก็กังวลนะคะ มีความวิตกกังวล นอนไม่ค่อยหลับ มีความกังวลอยู่เสมอคนคนนี้อ่ะ อืม เป็นเด็กอีกแล้วนะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาจับตามอง รอคอย แล้วก็ตั้งตา สืบเสาะ stalking มีคนที่เขาสนใจหรือมีอะไรบางอย่างเป็นงานอดิเรกนะคะ ที่เขาอยากจะเรียนรู้อยากจะส่อง เขาดู เขาดูสิ่งนั้นอยู่เสมอ โอเค เหมือนเขาเจองานยากอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องโซเชียลมีเดียโลกส่วนตัวของเขาสังคมของเขาเนี่ย เขาเหมือนกับว่าตัวเขาต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพื่อให้ตัวเขา fit in กับสถานการณ์เหล่านั้น คนเหล่านั้น พยายามเป็นอีกคนนึง ให้ทุกคนยอมรับหรือชื่นชม หรือพยายามควบคุมเหตุการณ์สถานการณ์ข้างนอกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นเด็กยังไม่อยากจะทำอะไรนะคะ เห็นไหมเทตำราทิ้งแล้วก็ไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้นะคะ หรือพยายามจะใช้เหมือนร้อนวิชา ยังไม่ได้ยังไม่ได้โตขนาดนั้น แต่ว่าอยากลองใช้วิชาดูแล้วอะไรเงี้ย ไปหลายๆครั้งก็แอบไปทำอะไรด้วยตัวเองแบบ แบบที่เขาคิดว่าเขาทำได้อะไรเงี้ย เออ มันเหมือนพ่อหมอ เหมือน เหมือนเด็กที่ พ่อมดฝึกหัดใช่ไหม ไปแอบท่องตำราจาก ศาสตราจารย์มาแล้วก็แอบไปใช้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เขามีลักษณะแบบนั้น แต่ว่าภายนอกเนี่ยเขาดูเป็นคน เป็นคนที่เจนต่อโลกเนาะ เป็นคนที่โอเพน นะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วคือเขาเองก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่าตัวเขาน่ะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆหรือเปล่านะคะ พลังงานต่างคนต่างไปนะคะ ดูพลังงานแล้วไม่ได้อยู่กันคนละ เอ่อ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่มีความแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีความเชื่อมโยงเลย หรือตัวเขาน่ะ อาจจะไปเก็บตัวอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ เอามาจัดการกับคุณก็ได้นะ <laughs> เออ เหมือนเขาแบบ เหมือนเขา ฉันพร้อมแล้ว เดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการเธออะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูความรู้สึกของเขานะคะ เข้าเรื่องกันเลย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คนคนนี้เป็นใครได้บ้างนะคะ เป็นธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุไฟราศีสิงห์ ธาตุลม ธาตุน้ำนะคะ ได้หมดนะ อ่ะ คราวนี้มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงได้บ้างคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ไม่ได้สง ไม่ต้องสงสัยเลยนะ คนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณ คิดยังไงกับคุณนะคะ ไพ่มันออกมาชัดเจน ในห้วงความคิดความรู้สึกของคุณเนี่ย เขามีแต่คุณนั่นแหละ นอนหลับ นอนหลับก็ฝันถึงคุณเนี่ย เขาเลยนอนหลับไม่ค่อยพอตื่นขึ้นมาก็กังวล คนที่เขากำลังสืบกำลังเสาะอาจจะไม่ใช่งานอดิเรก แต่เป็นตัวคุณที่เขากำลังส่อง แล้วก็พยายามตั้งสติดึงสติของตัวเองอยู่เสมอเวลาที่เขาเผลอไผลไปส่อง ไปมองคุณนะคะ จากโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย คนคนนี้ยังคิดถึงคุณในแง่ที่คุณยังเป็นคู่ เป็นคนที่เหมาะสม เป็นคนที่เขารู้สึกว่าคนนี้แหละแมทช์กับเขาที่สุดแล้ว เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขมากๆเลย พอนึกถึงคุณก็นึกถึงความสุขที่เคยมีร่วมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ติดมาด้วยก็คือความไม่ ความไม่ลงตัว ความไม่ลงรอย อาจจะเป็นเพราะตัวเขาเป็นเด็กมากจนเกินไป เอาแต่ใจในความสัมพันธ์ แล้วตัวคุณก็เป็นแต่ผู้ให้นะคะ ผู้ให้ก็มีลิมิตของการเป็นผู้ให้เหมือนกัน เพราะคุณก็ยึดถือ ความเป็นผู้ใหญ่อะ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเขามาก คุณมีทั้งไพ่ The Hierophant มีไพ่ The Devil เวลาที่คุณใส่ใจหรือว่าหมกมุ่นกับอะไร คุณก็ตั้งใจทำสิ่งนั้น ต้องการคว้าโอกาส take action นะคะ มีน้ำจิตน้ำใจกับผู้อื่น แต่ตัวเขาเนี่ย แอบ แอบคนเดียว ทำคนเดียวนะคะ อืม แล้วยังจะเอาความใจดีของคุณมาใช้กับคุณอีก มา มาตั้งแง่กับคุณอีกอะ เออ คนคนเนี้ย เขามีนิสัยอย่างหนึ่งคือเอาแต่ใจ ตัวคุณก็เคยตามใจหรือเปล่านะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า อืม ไม่มีใครตามใจหรือให้อิสระ กับเขาได้เท่าคุณอีกแล้ว เวลาที่อยากจะรักเขาก็ได้รัก เวลาที่เขาอยากจะไปเขาก็ได้ไป เขาเลยมองว่าตัวคุณนี่แหละคือคนที่ทำให้เขาสุขสุดๆเลย แต่คุณก็ยังมีอะไรขัดใจเขาอยู่บางอย่าง หรือเขานั่นแหละ ที่รู้สึกว่าเขาก็ยังมีสิ่งที่คุณไม่ชอบ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะด้อยค่าตัวเอง แถมไม่มั่นใจแล้วยังขี้อิจฉาอีกอะไรอย่างนี้นะคะ กับคุณเนี่ยเขาคิดดีแหละ แต่เขาก็คิดว่าแล้วจะทำยังไงให้ไม่ทะเลาะกัน ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีกในตอนนี้ เขาต้องเรียนรู้จากคุณนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณอะให้ความสมดุลกับชีวิตของเขา คุณคือคนที่เข้ามาแล้วทำให้เขามีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ให้เขารู้ว่าต้องเลือกอะไร คุณเป็นเหมือนที่ปรึกษา คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งก็ได้นะในองค์กรแล้วเขาชื่นชมในการทำงานของคุณ หรือชื่นชมความเป็นตัวคุณ การมีวิสัยทัศน์นะคะ การอยู่ได้ด้วยตัวเอง การช่วยเหลือตัวเอง หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือคนอื่นน่ะ คุณมีน้ำใจเสมอ แล้วคุณก็เป็นคนที่ balance เรื่องต่างๆได้ดี เปิดใจกว้างด้วยนะ อืม เป็นไพ่ The Lover เนี่ย คือแฟร์ๆกับเขา เขาจะเลือกหรือไม่เลือกแล้วแต่เขาเลย ถ้าเขาไม่เลือกคุณก็พร้อมที่จะเดินจากไปนะคะ แม้ว่าคุณจะทุกข์จะเศร้านะคะ คุณก็ยอม อืม เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีก เขาก็มองว่าคุณเป็น The Lover เป็นที่รัก เป็นคนรักนะคะ เป็นคนที่เขาอยากจะเลือก แล้วเขาเองก็อยากให้คุณเลือกเขา แต่ว่ามันติดอยู่อย่างนึงนี่แหละ อาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกัน คนนึงเป็นผู้ใหญ่ คนนึงเป็นเด็กนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีกคะอืม เขามองว่าคุณอะต้องไปได้ดีกับชีวิตแน่ๆ เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะไปกับคุณได้ไหม ตัวคุณเป็นคนที่เมื่ออยากได้อะไรคุณก็เดินเข้าหานะคะ คุณไม่ยอมแพ้ คุณไม่ปิดโอกาสตัวเองเห็นไหม เวลาที่คุณต้องการอะไรคุณก็พุ่งเข้าไปนะคะ ไปดูไปทำความรู้จัก ไปทำความสนใจ ไปทำ ไปทำมา ไปทำมันมาให้ได้อะ เออ คุณเป็นพวกคว้าโอกาส แต่เขาเป็นพวกฉวยโอกาสนะคะ คุณเป็นพวกคว้าโอกาสที่มี แล้วก็เป็นโอกาสที่เหมาะกับคุณ แต่ตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับพวกฉวยโอกาสมากกว่า ความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันก็เลยกลายเป็นว่า คุณกับเขาอะมันมีความแตกต่างที่ทำให้เขารู้สึกเขาไปไม่ถึงคุณสักที ไม่ถึง standard ของคุณสักที แล้วทุกครั้งที่เขาพยายามมันก็กลายเป็นว่าตัวเขามาทำร้ายคุณมากกว่า เหมือนเขาทำร้ายโอกาสของคุณ หรือเขาไม่อยากขวางโอกาสของคุณก็ได้นะคะ อย่างที่บอกเขาถึงพยายามต้อง ดึงสติตัวเองกลับมาเวลาที่เขาคิดหรือเขาทำอะไรแบบเด็กๆอ่ะ เขาต้องดึงภาพลักษณ์ตัวเองกลับมาในทุกครั้งเลย เขาอาจจะเคยคิดที่จะตามใจตัวเองทำโน่นทำนี่แต่ว่าในทุกครั้งมันก็ลงเอยด้วยการทำร้ายคุณอ่ะ มันเลยจำเป็นที่จะทำให้เขาต้องดึงสติตัวเองกลับมา เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก เขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำให้คุณเสียใจนะคะ แต่ลึกๆแล้วคนคนนี้รักคุณ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณรักเขา King of Cup กับ Queen of Cup อยู่ร่วมกัน ตัวเขาก็รักคุณค่ะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงออก Queen of Cup อ่ะ เขามีน้ำใจเขาก็แสดงออก เขารักใครเขาก็แสดงออก เป็นความรักที่อ่อนโยนและเมตตา แต่ King of Cup รักแต่เก็บไว้แสดงออกแต่ไม่แต่ไม่บอก เลยทำให้คุณอาจจะสับสนว่าเขา เอ่อสับสนว่าตัวคุณเนี่ย แค่เอ่อตัวเขาเนี่ยแค่ friendly หรือว่า ชอบจริงๆ เนาะ Queen of Cup คุณเป็น Queen of Cup นะคะ ถ้าแม่หมอกระต่ายพูดสลับพูดผิดก็ขออภัย เอ่อเขารักคุณนั่นแหละค่ะ จริงๆ แล้วคนทั้งคู่รักกัน เพราะเป็นเนื้อคู่ soulmate เนาะ Queen of Cup ฝ่ายเขาก็รักคุณ แต่ความไม่พูด การไม่เปิดปาก การที่ชอบฉวยโอกาส มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สมดุลนะคะ ตัวคุณต้องพยายามที่จะสมดุลในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลา พยายามอยู่คนเดียวตลอดเวลา มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเหนื่อยล้ากันไป ขออนุญาตดื่มน้ำ มันเลยทำให้นี่ไง สถานเกิดสถานการณ์ของความ healing heart ก็คือ เหมือนต้องรักษาจิตใจอะ สิ่งที่เขาทำกับคุณกลายเป็นว่าเขาทำร้ายตัวเองซะเองนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณ มันอาจจะเป็นความเผลอไผล นิสัยที่ชอบฉวยโอกาส นิสัยความเป็นเด็ก พอทำไปแล้วเนี่ย เห็นผลของการกระทำตัวเองก็ทุกข์เอง อืม คนคนนี้ทุกข์ ทุกข์ด้วยการกระทำหรือผลการกระทำของเขานั่นแหละนะคะ เพราะการที่ทำร้ายคุณก็เหมือนทำร้ายใจเขา อ่ะขอไพ่สามใบค่ะ ปิดจบ ขอไพ่สามใบปิดจบ ความรู้สึกของคนคนนี้เนี่ยมีมากมีเยอะนะคะ ไพ่ The Empress ค่ะ ไพ่ Three of Wands ไพ่ Three of Cups สถานการณ์นี้สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้สมดุลที่สุดคือการหันกลับมาดูแลรักตัวเอง การมีระยะห่าง ความสัมพันธ์นี้ต่อให้รักกันยังไง สิ่งเดียวที่จะเยียวยาได้คือ Friendship มันต้องเป็นความรักแบบ friendship ให้ได้ก่อน ไม่มีใครให้มากหรือให้น้อยกว่า มันต้องเท่าเทียมกัน การมีระยะห่างนะคะ มันถึงจะเข้ามาเยียวยาแผลใจนี้ได้นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ชัดเจนนะคะ เขารักคุณ อ่ะ ยังไม่ได้ใช้ไพ่สำรับนี้เลย ขอความรู้สึกเขาสักสามใบหน่อย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ความรู้สึกของเขาจริงๆในตอนนี้เนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณผ่านคลิปนี้คะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ value เห็นไหม เขารู้สึกว่าตัวเขาคุณค่าไม่ได้เพียงพอกับควีน เพราะเขาไม่ขยันทำความดีไง เขาเลยมองเห็นคุณค่า ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เวลาที่เราไม่ได้ทำอะไร เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ ตัวคนคนนี้เช่นกันค่ะ เพราะนิสัยคือชอบฉวยโอกาส เอาเปรียบ เหมือนเด็กอะต้องเป็นผู้รับอย่างเดียว มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เขาก็พยายามแล้วนะ แต่ทำไมเขาถึงไม่ได้รับ เพราะเขาก็ไม่เคยบอกไงว่าเขารู้สึกยังไง การกระทำของเขามันเลยดู การกระทำของเขามันเลยดูแบบ อืม ใช่ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า อืม เขาก็ทำนะ แต่ทำไมยังมองไม่เห็นคุณค่าของเขา อะไรประมาณนั้นนะคะ มีการแอบ มันจำเป็นต้องมีการพูดคุยค่ะ conversation คนคนนี้อยากพูด อยากคุย อยาก talk อยากเปิดใจ เนี่ย อยากเปิดใจ อยากไกล่เกลี่ย อยากเคลียร์ใจ คนคนนี้รอ message รอข้อความจากคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่คุณที่รู้สึกว่า คุณใจสลาย แต่คนคนนี้ก็ใจสลายด้วยเช่นกัน การหายไปของคุณทำให้เขาคิดถึงเป็นอย่างมาก คนคนนี้เฝ้าคิดถึง เฝ้าติดตาม เฝ้าสอดส่องนะคะ ดูคุณจากที่ไกลๆจากโซเชียลมีเดีย การหายไปของคุณมันก็ทำให้ความมีชีวิตชีวาของเขาก็หายไปด้วยเช่นกันนะคะ คนคนนี้กำลังตื่นตัวกับเวลาที่มันใกล้จะหมด เขารู้สึกว่าเขาจะมาทันเวลาไหม สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า หรือว่าในชาติภพนี้เนี่ยตัวเขาจะไม่ได้เจอคุณแล้ว คนคนนี้กำลังทำความเข้าใจนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่มันเป็นอยู่ รวมถึงตัวเขาด้วยอะที่เขาเองก็ต้อง stand up ขึ้นมานะคะ มั่นอกมั่นใจ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะบอกกล่าว ตอนนี้เหมือนเขาก็อยากพูดแล้วนะ เพราะ conversation talking เนี่ยขึ้นมาสองครั้งเนี่ย King of Cup อยากจะเปิดปากพูดอะไรบางอย่างแล้วแหละ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับไม่มีโอกาสอะเป็นไพ่ afraid it's too late to take action King of Cup กลัวว่าจะสายเกินไปแล้วแหละ ที่จะพูดหรือสารภาพความรู้สึกอะไรบางอย่าง เพราะหัวใจมันแตกสลายกันไปแล้วนะคะ จะทันไหมนะ อืม ตัวคนคนนี้คิดมากคิดเยอะนะคะ กับตัวคุณนะ ประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย